เผยเทคนิคลับใหม่ลิงวิ่งขณะแปลงร่างได้โคตรโกง และทริคลับใหม่หงอคงระเบิดพลีชีพตายแบบยกทีม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผม กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้โซไซเบอร์แล้วเราอยู่กับการีน่า Free Fire นะครับผมอ่าสำหรับวันนี้แล้วนะครับผมพี่โก้ก็จะมาแนะนำนะครับผมเทคนิคเด็ดๆอีกแล้วนะครับผมอ่าระเบิดพีชีพลิงนะครับเออเป็นยังไงนะครับ พร้อมกับเทคนิคลับนะครับผมที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครรู้นะครับผมอ่าเกี่ยวกับลิงนะครับ พร้อมกับนะครับผมสูตรระเบิดสูตรที่ฮิตกันอยู่ขณะนี้นะครับผมในการไต่ rank ซี สี่ หรือว่าในการไต่ rank Battle Royale นะครับผมก็ฮิตอย่างมากสำหรับระเบิดสูตรนะครับผมและ combo ลิงนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผมเอาละครับเรามาว่าด้วยเรื่องของอัปเดตใหม่กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับชุดแรมเพจนะครับชุดแรกมาแล้วนะครับผมพยัคฆ์สวรรค์นะครับนี่โอ้โหซึ่งชุดนี้นะครับผมถือว่าเป็นชุดแรอย่างแน่นอนนะครับผมมันแรอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวพี่โก้ขอสุ่มก่อนนะฮะว่ามันออกยากหรือออกง่ายนะครับผมนี่นะฮะอันแรกมาเลยหรือเปล่าโอ้โหเกลือเหมือนเดิมนะครับผมโอ้สงสัยนะฮะโรคไตจะถามหานะครับไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะฮะให้เดาว่าอันสุดท้ายอีกนะครับผมอันสุดท้ายอีกหรือเปล่านะครับวันนี้รอชมครับลุ้นฮึชึบอืม เกือบจะสุดท้ายนะครับผมเอาอันสุดท้ายแล้วโอ้โห และที่สุดเราก็ได้มานะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้จะเอาไปใส่รีวิวให้ดูนะครับผมอ่าและเมื่อคืนนะครับอัปเดตเข้ามาด้วยกันเลยก็คือพี่หลามนะครับผมที่เข้ามานะครับผมซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับผมก็ได้มีอัปเดตนะครับผมไอวอชิบะกลับมากับแฟชั่นนักสู้สายเกรียนนะครับผมและก็มีนักสู้คีย์บอร์ดนะครับผมอ่านี่ฮะมาด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นชุดที่เท่อยู่นะครับสามารถแยกชิ้นส่วนได้นะครับใครที่ยังไม่มีสะสมก็อย่าลืมไปจัดกันได้นะครับผมเอาเลยครับว่าด้วยเรื่องของชุดพยัคฆ์ขาวนิดนึงว่าทำไมมันถึงแรนะครับก็มันสามารถที่จะซ่อนกระเป๋าได้นะครับเทียบเท่ากับชุดคอบราอะไรประมาณนี้เลย ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคลับของลิงเป็นอย่างแรกนะครับซึ่งถ้าเรากดแปลงร่างพร้อมวิ่งกันเร็วๆนะครับบวกกันนะครับมันก็จะวิ่งขณะแปลงร่างได้นะครับเห็นไหมพี่โก้ไม่ต้องแบบว่าเลื่อน patch เลยตัว patch เลยนะครับมันสามารถวิ่งได้นะครับใน patch ใหม่สามารถทำได้นะครับรีบทำก่อน จี เอ็ม จะแก้นะครับอันนี้เป็นทริคลับที่ จี เอ็ม ไม่ได้บอกนะครับสามารถวิ่งต่อเนื่องได้เลยเห็นไหมและอย่างที่สองนะครับผมก็คือ ลิงปาระเบิดนะครับพร้อมกับแปลงร่างได้นะครับผมอ่าใช้ระเบิดสูตรแบบโดนกันแบบจะๆอย่างนี้เลยนะครับใช้ในช่วงชุลมุนนะครับหรือใช้เป็นระเบิดพลีชีพนะครับผมอ่าพลีให้เพื่อนร่วมทีมแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่านะฮะเข้าไปตีเนียนนะครับเพราะว่าเวลาเราแปลงร่างไม่รู้ว่าทีมเขาหรือทีมเรานะฮะนี่ฮะมันจะมั่วๆแบบนี้นะฮะแล้วก็เนียนไปนะครับผมอ่าทำอย่างไรนะครับผมปกติลิงมันจะปาระเบิดนะครับคือให้เรากดปาระเบิดค้างไว้กด skill ลิงนะครับจากนั้นกด cooldown ระเบิดนะครับผมเลือกเวลาได้เลยนะครับอ่า trick ง่ายๆนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงผมจะเลือกเป็นบิตันไปนะครับและนะครับตัวละครหลักที่ใช้คืออันวาโรนะฮะซึ่งมีความสามารถในการใช้ระเบิดนะครับเพิ่มประสิทธิภาพระเบิดและเพิ่มระยะนะครับและกล้ามวยไทยนะครับผมที่เอาไปด้วยนะครับและก็ skill ลิงแน่นอนเลยนะครับใช้ใช้สำหรับจุกแล้วก็พลีชีพได้นะครับอ่าและอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นเคลลี่นะครับอ่าตอนที่เราแปลงร่างเป็นลิงเราจะเข้าหาคนอื่นได้เร็วขึ้นนะครับประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมน้องๆบอกว่าเอ้ยยืนยิงตั้งหลายครั้งแล้วนะครับผมเออยืนยิงอะไรแบบเนี้ยนะฮะไม่อยากให้ยืนยิงอยากให้เล่นจริงให้ดูนะครับวันนี้จัดให้เลยครับผมอ่ะวันนี้พี่โก้มากับปั๊ปปี้ เอ ที เค นะครับผมอ่าสองคนเหมือนเดิมนะฮะยุคเก่าเลยนะฮะยุคเก่าเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับนี่ครับระเบิดสูตรไปก่อนนะฮะจังหวะนี้ป้าบเนียนๆครับโอ้โห โดนทุกตัวนะครับผมจังหวะนี้เจ็บๆกันไปนะฮะ เอาแล้วครับผม ปาไปอีกหนึ่งทีนะฮะตรงนี้ฮะแปลงร่างเป็นลิงครับใช้สูตร ปาป้าบออกไปโอ้โหมีโคโน่โอ้โหถ้าไม่มีโคโน่นี่แตกแน่นอนนะครับเพราะว่าคนอื่นมัวแต่ยิงเรานะฮะยิงยากอยู่นะฮะตอนเป็นลิงนะครับและเราสามารถปาระเบิดได้ทำตามสูตรที่พี่โก้บอกเลยนะครับเป็นระเบิดสูตรแบบพลีชีพนะฮะเอาละครับยังไงครับเอ้าเพื่อนเราล้มนะครับกับ พี เอ ที เค ยังไงครับจังหวะนี้เอาแล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนปืนเลยดีกว่านะครับผมมาเปลี่ยนปืนนะฮะแล้วก็เก็บตัวสุดท้ายไปนะครับ เอาละครับรอจังหวะให้ดีนะครับอืมเอาละครับจังหวะนี้แหละอืมเปลี่ยนปืนรั่ว รั่ว รีแม็กอีกรั่วเรียบร้อยอ่าประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะ เอาละครับเดี๋ยวเข้าสู่เกมที่สองเป็นอย่างไรนั้นมาดูกันครับผมอ่าสำหรับเกมที่สองเราก็ยังเล่นเป็นระเบิดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพี่โก้จะเล่นระเบิดจนจบเกมเลยนะครับผมอ่าหลายคนขอเข้ามาว่าเฮ้ยพี่ไม่อยากให้ยืนทดสอบอ่ะอยากให้แบบเล่นให้ดูจริงๆนะครับจัดไปครับผมวัยรุ่นจัดไปครับผมอ่าแต่จริงๆพี่โก้ว่ายืนทดสอบให้ดูเนี่ยมันแบบเข้าใจง่ายกว่านะ <laughs> เข้าใจเร็วกว่านะโอเคครับ อ่ะเฮ้ยเหมือนเราเจอเหยื่อแล้วครับ อ่าเลือกศัตรูที่กำลังปะทะกันอยู่นะครับกับเพื่อนของเรานะฮะ นี่ครับ อันดับแรกกดระเบิดค้างไว้กดงอคงครับเข้าไปเลยครับกดคูลดาวน์ระเบิดครับ ปล่อยครับเรียบร้อยเป็นไงล่ะอ่าและเราก็ยังสามารถใช้หงอคงได้ต่อเนื่องอีกด้วยนะครับอ่าไม่สูญเสีย skill นะครับวิธีนี้นี่บอกได้เลยว่าโกงมากๆนะครับผมโคตรโกงเลยก็ว่าได้นะฮะ หรือถ้าจังหวะไหนเราปาได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นลิงก็ได้นะครับผมอ่านะฮะจังหวะที่แบบอ่าศัตรูมึนๆอยู่เนี่ยฮะอ่าระเบิดมันจะกว้างขึ้นเมื่อเราเอาไป combo กับอันวาโลนะครับเมื่อเราทำตัวอื่น down นะครับ skill ของลิงเราจะใช้ต่อได้ทันทีนะครับเราสามารถแบบวิ่งโล่งๆแบบเนี้ยนะครับแปลงร่างไปปาระเบิดแบบชิวๆแบบนี้ได้อีกนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรโกงนะฮะรีบเล่นเลยก่อน จี เอ็ม จะแก้นะครับผมอ่านะฮะประมาณนี้เลยให้เรากดระเบิดค้างไว้แล้วค่อยแปลงร่างนะอย่ากด อ่าแปลงร่างก่อนนะครับถ้ากดแปลงร่างก่อนนี้คือจบเลยนะ <laughs> ใช้สูตรนี้ไม่ได้นะครับอ่าระเบิดลิงพลีชีพนะฮะโอ้โคตรโกงเลยนะฮะ สูตรนี้นี่อ่าเจอตัวแล้วครับ อ่าเจอตัวแล้วยังไงครับผมจังหวะนี้ เราวิ่งเข้าไปครับกดระเบิดรอเลยนะกดระเบิดรอเลยถ้ามาคือแบบป้าบเลยปึ๊บ เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้โอ้โห เจอแบบเปิดโคโน่นะครับข้อเสียคือนะฮะการใช้สูตรระเบิดหรือว่าระเบิดสูตรนะครับมันจะแพ้ตัวโคโน่นะข้อเสียอย่างเดียวเลยนะถ้าแบบ นะฮะศัตรูไม่มีโคโน่นี่ชิวเลยนะครับแต่นี่คือแบบ ศัตรูมีโคโน่ไงโอเคครับอ่ารอบนี้คงไม่มีแล้วแหละโคโน่เพราะรอบที่แล้วมีแล้ว เอาครับยังไงครับมาแบบนี้อ่าวิ่งมาแบบนี้ปาไปก่อนครับหนึ่งชุดก่อนครับนี่ครับหนึ่งลูกครับเรียบร้อยโดนไหมฮะเม็ดที่สองครับ รอครับกดระเบิดสูตรฮะปึ๊บ ป้าบเรียบร้อยแปลงร่างเป็นลิงรอเลยฮะใครเข้ามาเสริมอีกตัวนะครับผมโดนแน่เฮ้ยนี่ไงมาแล้วปึ๊บ ปาครับผมอ่าถ้าเรามีเหลี่ยมนะครับไม่ต้องแปลงร่างเป็นลิงก็ได้นะฮะโอ้สุดยอดนะฮะ โอ้โคตรโกงนะครับผมวิธีนี้โกงมากๆนะครับอ่านะฮะใครเอาไปเล่นในแรงนี่บอกได้เลยว่าศัตรูหัวร้อนแน่นอนนะฮะอ่าต่อให้เป็นแรงแกนก็เถอะนะครับผมเจอวิธีนี้เข้าไปนะฮะหงายหลังแน่นอนนะ <laughs> โอเคครับอ่ามาครับแปลงร่างครับโอ้โหรีบเล่นเลยนะก่อนจะ จี เอ็ม จะแก้ลิงนะครับปาไปครับผมเนียนๆป้าบเป็นไงฮะโดนไปครับผม <laughs> โคตรโกงที่เหลือคือแบบเราปาซ้ำไปครับเผื่อเพื่อนเขามาช่วยเนาะนะครับผมปาไปครับ ปาไปครับอ๋อโดนจังๆยิงไปครับเรียบร้อยฮะหมดธงหมดทีมมาเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหเล่นชิวๆครับผมไม่ต้องลากวงลากหัวนะฮะเสียเวลานะครับผมโอ้โหโคตรโกงอ่ะบอกเลยทริคนี้ใน สี่สี่โกงมากเหลือตัวสุดท้ายขอใช้ปืนแล้วกันนะรูดแบบชิวๆนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าสำหรับระเบิดสูตรแบบพลีชีพนะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เอาแล้วครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โก้ในการทำคลิปกันด้วยนะครับและที่สำคัญคืออย่าลืมกดปุ่มติดตามแล้วกดปุ่มกระดิ่งเปิดเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้พี่โก้ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะ